สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของ การเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีเรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับเปิดออกมาได้เป็นไพ่ The Magician Five of Cups Page of Swords นะครับแล้วก็เป็นไพ่ Six of Pentacles ไพ่ Four of Swords เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ไพ่ Three of Pentacles แล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือไม้ The Hermit สี่ไม้ ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่ Seven of Pentacles นะครับ อิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ Strength ใต้สำรับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะ เท่าที่ดูนะครับสำหรับชาวกุมลัคนากุมตอนนี้คือสถานการณ์ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของภาวะอารมณ์สิ่งต่างๆเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงมี Five of Cups เกิดขึ้นบางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกคาดหวังในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะเป็นในลักษณะของการคิดมากวิตกกังวลอยู่กับความรู้สึกในสิ่งต่างๆมากอยู่พอสมควรแต่ว่าคือ Five of Cups เนี่ยมันปรากฏขึ้นมาแปลว่าตัวคุณเองค่อนข้างยึดติดในเรื่องของอดีตนะครับยึดติดในเรื่องของสิ่งที่อาจจะเคยผ่านมาแล้วแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ยังติดค้างในใจของคุณแล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันยังไม่สามารถปลดล็อกได้หรือยังไม่สามารถปลดปล่อยให้ตัวคุณเองไปสู่ความรู้สึกในสิ่งที่เราแบบโอเคหรือโอเพนกับทุกสิ่งทุกอย่างได้มากขึ้นนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกแบบนอยหรืออาจจะดูยังไม่ค่อยเป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ก็พยายามปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นเพราะคุณสามารถที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกดีๆได้คุณสามารถที่จะพลิกสถานการณ์ไปแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ตอนนี้มีไพ่ The Hermit เกิดขึ้นคุณอาจจะต้องพยายามคิดทบทวนในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็พยายามค่อยๆปรับและแก้ไขปัญหามีไพ่ Strength นะครับมา Strength เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองต้องพยายามเข้มแข็งพยายามที่จะต้องแบบเหมือนเอ่อปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้มันไป สู่ความรู้สึกในสิ่งที่ดีมากกว่านี้พยายามทำให้เราฟื้นฟูกับสภาวะความรู้สึกให้มากที่สุดแล้วเราจะได้ในเรื่องของการมีความรู้สึกดีๆเข้ามาทดแทนทำให้เราสามารถมีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงมี energy ที่ดีนะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยการงานของคุณมีไพ่ราชินีถือไม้ปรากฏขึ้นมากับสี่ไม้แสดงว่าการงานของคุณค่อนข้างดีมากๆเลยเพราะว่าราชินีถือไม้ก็หมายถึงการควบคุมสถานการณ์กับในเรื่องของการ เปลี่ยนผ่านแล้วก็มีในเรื่องของการ เขาเรียกว่าพัฒนาในเรื่องของศักยภาพเติบโตได้ดีขึ้นส่วนไพ่สี่ไม้หมายถึงความมั่นคงในระดับที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเชื่อมั่นกับสิ่งต่างๆได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมเป็นข่าวดีที่คุณได้รับโอกาสในสิ่งเหล่านี้บางคนอาจจะมีการเติบโตในสายงานของเรามากขึ้นหรือมีการพัฒนาในเรื่องของอ่าความมั่นคงนะครับในเรื่องของการงานเพราะว่าเราอาจจะมีแนวโน้มของการปรับทิศทางของมุมมองทัศนคติสิ่งต่างๆแล้วก็สามารถที่จะสยบในเรื่องของปัญหาได้มีไพ่ The Magician มาด้วย อยากจะบอกว่า Magician กับไพ่ ใบนี้เลยคือ Strength เนี่ยนะครับมาเนี่ยแสดงว่าคุณน่ะเหมือนเสือติดปีกเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเท่าที่ดูคืออ่า Strength เนี่ยหมายถึงเป็น Infinity อย่างหนึ่งละนะมีมีคาถา Infinity ตรงนี้นะครับแล้วก็ The Magician ก็มี Infinity เหมือนกันคำว่า Infinity ในทางเอ่อไพ่ยิปซีหมายถึงการมีสติปัญญาที่รู้ตื่นแบบไม่รู้จบอ่ะหมายถึงว่าสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ไม่ว่าสิ่งไหนจะเกิดขึ้นคุณสามารถแก้ไขมันได้ขอให้คุณใช้สตินะครับกับการทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างและต้องใช้ความเชื่อมั่นเพราะตอนนี้เราอาจจะขาดความเชื่อมั่นไปสักเล็กน้อยทำให้เราอาจจะดูมีพลังงานที่อาจจะดูน้อยๆบ้างอะไรแบบนี้ให้เราพยายามตื่นจากความรู้สึกให้เราแบบพัฒนาตัวเองให้มันขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งที่อาจจะทำให้เราสามารถที่จะไปต่อในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งที่เราต้องใช้เวลากับการปรับการเปลี่ยนแปลงและการแก้ไขปัญหาแล้วคุณจะไปต่อกับในเรื่องของสิ่งที่ดีเหล่านี้ได้เช่นกันนะครับ The Magician มาแค่ไพ่ใบเดียวหรือ Strength มาแค่ไพ่ใบเดียวคุณก็รอดแล้วนี่มาสองใบเลยแสดงว่าโอกาสของสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาคุณสามารถทำมันได้ดีทั้งหมดเลยนะครับอิทธิพลของดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนกัมมะนะครับภพเรือนกลางฟ้าคือกัมมะเนี่ยคือเรือนการงานนั่นเองเนาะเรือนที่สิบของลัคนาแล้วชาวกุมลัคนากุมเนี่ยได้ ดาวคู่วิชาการกับในเรื่องของการติดต่อการสื่อสาร connection ต่างๆดีนะครับที่จะทำให้เรามีโอกาสดีๆเข้ามามีไพ่สามเหรียญหมายถึงการได้รับโอกาสสิ่งดีๆมากขึ้นเนาะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวพันกับในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารแล้วบางคนอาจจะเกี่ยวพันกับในเรื่องของงาน service งาน บริการสิ่งต่างๆยังได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีนะครับเนาะประมาณนี้ก็เลยทำให้ชาวกุมลัคนากุมยังมีอนาคตในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดในเรื่องการงานได้ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็มีในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นสำหรับตัวคุณได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ปัญหาต่างๆที่เข้ามาอะไรที่มีความรู้สึกแบบหงุดหงิดใจมีความรู้สึกแบบมีลูกน้องที่อาจจะดูไม่ค่อยได้ดั่งใจนิดนึงนะเพราะดาวลูกน้องเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับเป็นเด็กถือดาบเราต้องไปปรับไปแก้ไขไปจูนอะไรหลายๆอย่างกับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้บ้างนะครับให้เราต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่บอกว่าเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ราชินีถือไม้เนี่ยเป็นคนที่ควบคุมบริวารได้ดีที่สุดนะครับแล้วเด็กถือดาบขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคุณสามารถเอาอยู่นะคุณสามารถควบคุมได้แก้ไขปัญหาได้นะประมาณนี้มันอยู่ที่ว่าบางคนก็ต้องควบคุมลูกน้องบางคนก็ต้องผู้ใต้บังคับบัญชาบางคนอาจจะไม่ได้ควบคุมแต่เป็นการที่เราต้องไปแก้ไขไปดูแลบริวารอะไรแบบเนี้ยก็ก็ได้นะครับมันมันอยู่ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ช่วงเนี้ยระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของการที่อาจจะมีในเรื่องของการ ลาพักนิดนึงเนาะบางคนอาจจะมีการเจ็บป่วยโดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือว่าในเรื่องของการที่ปวดหลังปวดกระดูกปวดเอวต่างๆนะครับหรือว่าเป็นในเรื่องของการที่เราต้องพักฟื้นรักษาเล็กน้อยอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้มีการลาพักเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องพยายามเอ่อ คำว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีถ้ามีอาการเจ็บป่วยก็รีบไปหาหมอนะครับก็อาจจะยังรักษาได้หรือว่าแก้ไขบรรเทาตรงเนี้ยได้เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคในระดับที่เราสามารถแก้ไขได้ไม่ได้แบบเป็นอะไรที่วุ่นวายหรือยุ่งยากเพราะว่ายังไงความสำเร็จยังเข้าข้างคุณในเรื่องการงานแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์รับมืออยู่ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรคุณก็ยังเอาอยู่จากไพ่แปะอ่า Strength แบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการค้าการลงทุนก็ถือว่าได้รับโอกาสได้รับบิ๊กดีลต่างๆอะไรเงี้ยประสบความสำเร็จดีพอสมควรโดยเฉพาะในช่วงแรกแต่ในช่วงกลางหลังวันที่ห้าธันวาไปแล้วเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรตกในภพเรือนวินาศอาจจะทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมอาจจะต้องใช้เวลากับการบริหารจัดการอะไรหลายๆอย่างหรือปรับต้องเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะไปต่อกับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นนะประมาณนี้ทีนี้เราไปต่อในเรื่องการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินนะครับสำหรับชาวกุมก็คือไพ่ใบนี้ เจ็ดเหรียญนะครับเจ็ดเหรียญเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีการเงินอยู่ในระดับที่โอเคนะครับหกเหรียญนะก็คือการสมดุลระหว่างการเงินการใช้จ่ายสิ่งต่างๆยังถือว่าคล่องมือจับจ่ายใช้สอยได้ดีสามเหรียญนะครับหมายถึงการงานการเงินที่ยังถือว่าไปในทิศทางที่ดีพอสมควรการเงินขึ้นมาถึงสามใบแสดงว่าการเงินค่อนข้างดูมีเสถียรภาพกับในเรื่องของการเงินที่ยังถือว่าเติบโตพัฒนาได้ในระดับที่โอเคได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมดีได้กำไรเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำในระดับที่ว่า ดีพอสมควรเลยทีเดียวไม่ได้ขี้เหร่หรอกนะครับก็ประมาณสัก เจ็ดเต็มสิบประมาณเนี้ยก็ถือว่ากลางๆนะครับค่อนไปทางดีนิดนึงประมาณนี้เลยแสดงว่าการเงินยังถือว่ามีกินมีใช้ไม่อดนะครับการเงินค่อนข้างจับจ่ายใช้สอยหมุนได้คล่องมือมากขึ้นถนัดมือมากขึ้นนะครับได้รับโอกาสได้รับสิ่งใหม่ๆนะครับดีๆนะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมใครค้าขายก็ได้กำไรแบบเป็นกอบเป็นกำดีขึ้นนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับการดิวต่างๆก็ปิดดิวได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของการเงินที่เติบโตแล้วก็ต่อยอดไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะแล้วก็การงานก็ถือว่ามีในเรื่องของความมั่นคงที่ดีปัญหาเข้ามาก็แก้ไขได้รับมือได้ประมาณนี้เลยดังนั้นเนี่ยชาวกุมลัคนากุมถือว่าเป็นโอกาสและก็จังหวะที่ถือว่า อยู่ในระดับเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับถือว่าโอเคเลยถือว่าไปได้แล้วก็ค่อนข้างมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังอยู่แค่เรื่องของสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของสภาวะอารมณ์ให้เราปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปให้มันเป็นอิสระแล้วเราจะได้รับสิ่งดีๆตอบรับตอบโจทย์เข้ามาใช้สติในการคิดการตัดสินใจแล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนนะครับก็ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมเท่านั้นไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงดวงโดยรวมนะครับแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นก็แอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ